อนันตราโฮเทลรีสอร์ทสปา
และช่วงเมื่อครู่นี้ดิฉันได้มีการพูดคุยโทรศัพท์หาคุณผลิตกับคุณนัท
เขาว่าไงล่ะ
เขาบอกว่าเฮ้ยยังไม่หิว
อ้าวเหรอ
ใช่ก็เลยบอกว่าอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันซานิพาไปเจอเชฟจากกัวก่อน
เออ อ๋อ
เชฟจากัวจะพาเข้าครัวพอเราได้กลิ่นอาหารในครัวที่เชฟจากัวทำเราถึงจะหิวเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเราไปเข้าครัวกับเชฟดีกว่าว่าวันนี้เชฟจะเอาอะไรเอาเมนูอะไรมาแนะนำค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ผมนำเมนูปลาย่างกับซาลซ่ามะเขือเทศนะครับผมจะบอกว่าเสน่ห์ของเมนูนี้ก็คือเนื้อปลาที่สดแต่เราเอามาย่างให้กรอบนอกนุ่มในนะครับความพิเศษอีกตัวหนึ่งก็คือตัวซาลซ่านะครับเป็นน้ำยำสไตล์คนไทยนะครับเมนูนี้ผมจะทำให้ท่านผู้ชมนะครับรู้ว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายอย่างเหลือเชื่อเลยครับเมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับสำหรับวัตถุดิบของเมนูนี้นะครับ ด้วย เรามาเริ่มอย่างแรกนะครับก็คือการย่างปลา การย่างปลาเราจะใส่ น้ำมันนะครับไปนิดนึงครับเพื่อที่จะให้ตัวกระทะเนี่ยเคลือบด้วยน้ำมันพอเราย่างปลาเนี่ยตัวปลาเนี่ยจะไม่ติดกระทะนะครับทีนี้คือเป็นเคล็ดลับง่ายๆครับ ตัวปลานะครับเดี๋ยวเราจะไม่มีการหมักก่อนเดี๋ยวเราจะทอดแล้วก็เราก็จะใส่เกลือกับพริกไทยนิดหน่อยครับเพื่อให้รสชาติปลาจะมีรสชาตินิดหน่อยนะครับแต่ความหวานของปลายังเหลืออยู่เยอะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราหมักปลาก่อนนะครับพวกซอสต่างๆเข้าไปในเนื้อปลาฉะนั้นความหวานของเนื้อปลามันก็จะหายไปอีกนิดนึงนะครับเรามากินความหวานสดๆของเนื้อปลาดีกว่า เราก็จะใส่ นะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็จะ โรยเกลือครับกับพริกไทย ขั้นต่อมานะครับเราก็จะ ทำการ พลิกปลานะครับในการพลิกนะครับเราจะใช้ตัวสเปตูล่านะครับในการ การสอดเข้าไปตรงด้านในนะครับแล้วก็กลับ กลับปลามาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านนี้เราก็ต้องโรยเกลือกับพริกไทยเหมือนเหมือนด้านแรกครับ เมื่อเราย่างปลานะครับให้สุกอย่างช้าๆนะครับเราจะมีเวลาเหลือพอสำหรับทำตัวซาลซ่าซอสนะครับเราก็มาเตรียมนะครับ เราก็จะเอาตัวมะเขือเทศนะครับเป็นหลัก ตอนนี้เราเอามะเขือเทศเนื้อมาคว้านไส้ออกเพื่อที่จะเอาแต่เฉพาะตัวเนื้อนะครับมะเขือเทศนะครับอย่างเดียว ตอนนี้นะครับมะเขือเทศนะครับเราคว้านตัวไส้ของมะเขือเทศแล้วก็เม็ดออกแล้วนะแล้วเราก็จะมีการหั่นของผักต่างๆนะครับให้มีลักษณะเป็นชิ้นเล็กๆเดียวกันแล้วมันจะได้ทานง่ายครับ ตอนนี้นะครับปลาของเรานะครับกำลังสุกได้ที่นะครับเราก็จะมาเตรียมน้ำยำเป็นแบบสไตล์ซาลซ่ามะเขือเทศครับเรามาเริ่มต้นทำซาลซ่าซอสกันนะครับเริ่มต้นจากการใส่มะเขือเทศครับต้นหอมผักชีแล้วก็ใส่พริกต่อครับตอนนี้เราใส่น้ำมันมะกอก เมื่อใส่น้ำมันมะกอกนะครับความหวานเราจะได้จากน้ำผึ้งคือฮันนี่นะครับ เราก็บีบมะนาวครับ ครับถัดจากนั้นเราก็เอาพริกไทยนะครับมาโรยนิดหนึ่งครับ ต่อไปก็เกลือครับ นิดนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็คนครับ เสร็จแล้วครับซอสซาลซ่านะครับลองมาชิมกันดีกว่านะครับ รสชาติของซาลซ่านะครับต้องเป็นลักษณะซอสสามรสนะครับมีเปรี้ยวหวานเค็มนิดหน่อยนะครับซาลซ่าของผมขาดเค็มไปนิดเดียวเลยครับผมก็จะเติมจากเกลือครับ ความเค็มได้แล้วครับเราก็จะมาจัดจานกันได้เลยครับเรามาเริ่มจากผักนะครับตัวน้ำซอสของเราจะเป็นสีส้มสีแดงนะครับแล้วจะเราจะใช้ผักสีเขียวกันดีกว่าครับแล้วเราก็จะใช้ตัวพิมพ์นะครับเพราะว่าผมต้องการให้ซอสซาลซ่าเนี่ยเป็นลวดลายครับ สำหรับตอนนี้นะครับปลาของเรานะครับกำลังสุกแล้วก็กรอบนอกนุ่มในครับสังเกตสีนะครับเนื้อปลาสีก็จะเป็นนี่แหละครับอ่า ตอนนี้ปลาครับเราก็จะเอาปลานะครับมาใส่อย่าง แล้วก็ดึงตัวแหวนนะครับออก สุดท้ายเราก็จะเอาตัวน้ำซาลซ่านะครับตอนแรกเราใส่แต่เฉพาะเนื้อนะครับมาราดบนปลาครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูปลาย่างกับซาลซ่ามะเขือเทศของผมเชฟจากัว สำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณเชฟนะคะ
โอ้โหว่ายงามมาก
ใช่ดิฉันชอบผู้ชายทำอาหารนะ
เดี๋ยว แต่เชฟจากกัวนี่คืออะไรชื่อจากกัวนี่คือพ่อแม่ตั้งให้ปะ
เออ
อาจจะชื่อกัว
เอาเหรอ
เป็นเชฟจากัวนี่แหละสมัยก่อนดังไงรสจากัวไงนะคะวันนี้ก็เป็นเมนูไม่ได้ทำยากเนาะ
ก็เลย เอาเหรอ อ๋อ อ๋อ จ้ะ
ค่ะ
ปลาย่างกับซอสซาลซ่ามะเขือเทศนะ
ค่ะ
แต่น่า
คะก็
จ้ะ
กินมากนะ
ไปทำน่ากินมากนะคะแล้วก็ไม่อ้วนด้วย
เนาะ
ใช
ค่ะ
นะคะเป็นเม่นูดีมากเลยนะ
จ้ะ
ถูกต้องค่ะ มาช่วง Chicaholic บ้างดีกว่านะคะ ช่วงนี้กระแสวินเทจหรือว่า
ใช่
ของเก่าของมือสองมาแรงมากเลยนะคะแต่ว่าวันนี้มี
ใช่ค่ะ
Chicaholic ของเรานะคะ มี item เก๋ๆ ที่ย้อนวัยไปถึงยุคประมาณ ห้าสิบ สี่สิบ หรือว่ายุคที่เขาเล่นแผ่นเสียงกันนะคะ
ยุคคุณนี่คุณจิ๊บ
ยุคที่ดิฉันเกิดเนี่ยแหละค่ะอะ
เอ อ
แต่ว่าวันนี้นะคะ gadget ที่เอามาฝากเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
วันนี้ Chicaholic ของเรามาเอาใจหนุ่มสาวชาวฮิปสเตอร์ กับ gadget เล่นแผ่นเสียงสุดคลาสสิกแบบพกพา ที่จะปลุกความ oldie ในตัวคุณให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง จะน่าสนใจแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
ในปัจจุบันนะครับก็อาจจะมีกระแสที่สาวๆชาวฮิปสเตอร์ทั้งหลายนะครับนิยมกลับมาเล่นแผ่นเสียงกัน แล้วก็รวมถึงนิยมที่จะมาสะสมในเรื่องของแผ่นไวนิลนั่นเองครับวันนี้ก็เลยขออนุญาตเข้ามาแนะนำเจ้าตัวนี้ครับ Numark พี ที ศูนย์ หนึ่ง ยู เอส บี ซึ่งเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงแบบพกพาที่เรียกได้ว่า trendy ที่สุดในขณะนี้ครับ จุดโดดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็มันสามารถที่จะพกพาไปเล่นที่ไหนก็ได้นะครับเราสามารถที่จะต่ออะแดปเตอร์เพื่อจ่ายไฟให้มันหรือสามารถที่จะใส่ถ่านให้มันก็ได้ดังนั้นสามารถที่จะเอาตัวนี้ไปเล่นริมชายหาดไปเล่นริมสระน้ำได้เลยแล้วก็รวมถึงสามารถที่จะต่อหูฟังเพื่อฟังเพลงแบบส่วนตัวก็ได้ครับ และนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับเจ้าตัวนี้สามารถที่จะต่อคอมพิวเตอร์แล้วก็บันทึกเสียงเสียงจากแผ่นไวนิลที่เราชื่นชอบเข้าไปเก็บในรูปของไฟล์ เอ็ม พี สาม หรือว่าไฟล์เว็บไว้ในคอมพิวเตอร์ได้เลยครับสำหรับสาวๆชาวฮิปสเตอร์นะครับที่มีแผ่นเสียงสะสมอยู่แล้วหรือว่ากำลังทดลองเล่นอยู่ด้านนี้นะครับก็เพียงแค่นำแผ่นเสียงที่คุณได้มาใส่เข้ามาที่เครื่องนี้แล้วก็เอาหัวเข็มของมันครับยกมาวางที่ตัวแผ่นเสียงแค่นี้ตัวเครื่องเล่นก็จะเริ่มทำการเล่นโดยอัตโนมัติให้โดยทันทีครับแล้วเราก็จะสามารถที่จะปรับแต่งเสียงหรือว่าเพิ่มระดับเสียงได้ตามปกติได้เลยครับ แกดเจิตชิ้นนี้นะครับก็เหมาะกับสาวๆฮิปสเตอร์ที่ trendy ไปกับทุกกระแสนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของวินเทจเหมาะที่จะเอาตัวนี้นะครับมาเล่นแผ่นเสียงเรียกได้ว่าเทรนด์ในปัจจุบันในเรื่องของการสะสมแผ่นเสียงหรือการเล่นแผ่นเสียงนั้นเป็นเทรนด์ที่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะครับแล้วก็เมื่อคุณได้มาทดสอบฟังดูคุณก็จะรู้ว่าการเล่นแผ่นเสียงนั้นให้อารมณ์ความรู้สึกคุณภาพเสียงแตกต่างจาก เอ็ม พี สาม ที่คุณฟังอยู่ในเครื่องโทรศัพท์ของคุณอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวครับ
เป็นยังไงล่ะคะที่เอามาฝากกันนะคะ เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะคะ เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์กระแสเนี่ยเวลาที่เขาออกมาเพลงส่วนใหญ่ที่ขายสมัยนี้ก็จะขายออนไลน์ แต่ว่าก็จะมีแบบเป็นรุ่นสะสมที่จะ
ค่ะ จ้ะ
อืม
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะออกมาเป็นแผ่นเสียงเลยคุณสังเกตไหม
อืมใช่
ค่ะ
เขาจะไม่ทำเป็นเทป
อืม
แล้วก็เขาจะไม่ทำเป็นซีดีแล้วเขาจะทำเป็นแผ่นเสียงเลยนะคะ
เออ
เพราะว่า
อืม
แปลกเนาะ
ต้อนรับเทรนด์ใหม่ที่กำลังมาก็คือ
เนี่ยเหมือน
จะออกมาเป็นของที่ระลึกย้อนวัยไปเลย
ใช่ ใช่แล้วเหมือนบอกว่าทุกอย่างมันเริ่มวนกลับนะพี่เนาะ
อืม
ค่ะกระดิ่งก็มาอีกแล้วนะ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะอืม
เออ ใช่แล้วนะคะอ่ะอย่าลืมนะคะว่าคุณผู้ชมค่ะว่างานอะไรโบนันซ่า X Boot Sales นะคะที่
ใช่ค่ะ S Cargo Sale นะคะ
อ่า ค่ะ
ใช่แล้วที่กำลังจะเกิดขึ้นหกเจ็ด
เราแจกบัตรนะคะใน Facebook ของเรานะคะ
จ้ะ
สวยเฉียบเนี้ยบ by Post TV นะคะ สิบ คนนะคะ รางวัลละ สอง ใบพาเพื่อนไปด้วยได้นะคะ
ใช
ใช่
เขาแค่
่
ค่ะ
เข้ามาตอบคำถามค่ะง่ายมากค่ะ ตอบว่าทำไมคุณถึงอยากไปงานนี้ค่ะ ก็จะได้รับบัตรไปเลยนะคะ
อ่า ใช่แล้วไหนคุณจิ๊บคุณตอบซิทำไมคุณถึงอยากไปงานนี้
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าดิฉันนะคะอยากจะไปดู
อยากจะพบกับเจมนทนจิรานะสิคะ
<laughs> แล้วก็ฮิวโก้ใช่ไหมคะ
เอ
ขอจอ
อ เอ
อ่า
งผ่อนใจ
อ
คุณผู้ชม
ก็อย่าลืมไปนะคะ เจ็ดถึงแปดกุมภานี้นะคะ
ใช่แล้ว ค่ะอย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราสามคนได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดี
ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
ค่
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 ะ
ะ
ะ